สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ทิพย์ก็พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำอะไรมาตามมาดูกันนะคะ ทำกับข้าวกินหน่อยค่ะ จะผัดหมูคั่วกลิ้งแบบพริกแกงใต้นะคะ พอดีมีหัวหอมอยู่นะซอยไว้นานละ เอามาใช้ซะหน่อยค่ะ จริงเขาไม่ใส่กันนะคะแต่พี่ทิพย์ใส่แล้วเพราะว่าพี่ทิพย์มีหัวหอมหั่นไว้เนาะ มันจะเหลืองหมดละ เยอะด้วย ใช้ไม่หมด ก็เลยเอามาใส่นี่ก่อน ที่เหลือก็เก็บใส่ตู้เย็นเหมือนเดิม ทิ้งก็เสียดาย โลตั้งสี่สิบ อันนี้ค่ะน้ำพริกแกงใต้ซื้อมานะคะก็ จะคั่วให้มันในนั่นหน่อยหน่อยหอมหอมหน่อยหน่อยก็เอาพริกแกงลงเนาะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะเพราะว่าเอ่อคั่ว คั่วกลิ้งนี่เขาจะใส่ใบมะกรูดตะไคร้นะคะแต่พี่ทิพย์ก็ไม่มีมีแต่ตะไคร้ไม่ไม่ใส่นะคะ ใบมะกรูดก็หั่นฝอยใส่นะคะอันนี้ก็คือ ทำแบบบ้านๆเรากิน ง่ายๆนะคะ ขอเติมน้ำมันนิดนึง รู้สึกน้ำมันจะน้อยไป อืมโอเคนะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ นี่ค่ะผัดให้มันหอมๆนะคะแล้วก็ เอาทุกอย่างใส่เนาะ ใส่เลย แล้วก็จะใส่หมูนะคะเพื่อนๆ อ๋อไฟดับ ไฟดับครับพี่น้อง นะคะใส่หมูแล้วนะคะ ตายแล้วลืมกดกล้องอีกเนาะ พอเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปจะลงนะคะเพราะว่า ตกงานนะคะ งานก็เป็นจ็อบนะคะ งานหมดแล้วทำงานช่วงหนึ่งก็หมดแล้วแล้วก็ รอว่างานช่วงหน้าจะได้งานอะไรเนาะ จะเป็นจ็อบกันไปไปไทยไม่ได้ไม่มีรถส่วนตัว สู้ๆนะคะเพื่อนๆ อืม เผ็ดมากเลย เผ็ดจนสำลัก กลัวหมูไม่สุกนะคะเอาน้ำใส่หน่อยจะคั่วให้มันสุกๆ พี่ทิพย์ก็ใส่ ข้าวเสียได้หัวหอมนะเอาพี่ทิพย์ใส่หมดเนี่ย อาจจะเหลืองหน่อย เขาใส่อยู่ในตู้เย็นนะคะ ไม่ได้เสียนะคะมัน เป็นรอยมีด นี่นะคะพี่ทิพย์ก็คั่วมาได้ที่แล้วเนาะ อันนี้เอ่อที่ใส่หอมแดงนี่เพราะว่าพี่ทิพย์มีอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็ไม่ต้องทำตามขนาดทุกอย่างนะคะตามชอบนะคะ ตามความชอบของเราเลย ขอคั่วไว้แป๊บนึง ให้หอมมันสุกนะคะ เมื่อกี้น่าจะเอาเจียวไปหมดเลย ถ้าเจียวก็จะหอมนะคะเพื่อทำให้มีเพิ่มรสชาติ ขอชิมก่อนนะคะ ก็บรรยากาศดีเลยล่ะทำอาหารมุมนี้มีเสียงนกเสียงกา มีทุกเสียงนะคะ <laughs> รสชาติก็พอดีแล้วนะคะใช้ได้แล้ว หัวหอมก็สุกแล้วพี่ทิพย์จะเอาลงแล้วนะคะเดี๋ยวจะทานด้วยกันนะคะ เอ่อใครมีใบมะกรูดก็หั่นฝอยใส่นะคะแล้วก็ ตะไคร้หั่นฝอยนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ กินกับผักสดๆนะคะอร่อยค่ะ ไม่มีสักอย่างนะคะ เพราะเขาเรียกคั่วกลิ้งตามมีตามเกิด <laughs> เนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ มาค่ะพี่น้องมาทานข้าวด้วยกันค่ะ กินกับข้าวเจ้านะคะ พี่ก็ สวยกับข้าวเจ้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผักไม่มีนะคะยังรสยังไม่มาก็กินอย่างนี้ไปก่อนนะคะกินไม่หมดนะคะ มันเผ็ดนะคะ <laughs> เผ็ดมากๆได้แคบหมูสักหน่อยหนึ่ง ได้ไอ้แตงกวาหน่อไม้แตงกวา ผักสดนะคะ แซ่บเลยนะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากก็น้ำพริกนะสำเร็จรูปนะเนาะ อยากใส่อะไรก็ใส่ไปนะคะน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายนิดหน่อย สูตรนี้ก็สูตรหมูหมักนะคะสูตรหมูหมัก หมักหมูก็จะใช้มะนาวหนึ่งลูกนะคะ ใส่มะนาวไปหนึ่งลูกลูกเล็กๆนะคะ หมักไว้ครึ่งชั่วโมง หมักทำไมนะคะหมักหมักให้หมูมันนุ่มนะคะเพื่อนๆ หมูมันจะนุ่มดีก็ใส่รสดีไปครึ่งช้อนชา ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ชอบน้อยก็ไม่ต้องไม่ใส่น้อย ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แซ่บเลยล่ะ บอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะถ้า มีใครเป็นคนใต้มาดูนะ ไม่ใช่นะคะ <coughs> ไม่ได้ทำตามต้นฉบับเขานะคะ ทำตามใจของ คนกินนะคะ เราอยากกินยังไงเราจะใส่อย่างนั้นนะคะเราไม่ไม่ไม่ ไม่เอาตามใจเพราะเราไม่ได้ทำขาย ทำกินในบ้าน อยากใส่หอมแดงนี่ก็คือหอมแดงมันเหลือนะคะมันเหลือจากไอ้ทำน้ำปลาหวาน ทำวันนั้นครั้งเดียวนะ คนไม่เยอะก็เลยหยุดทำ ก็เลยเอามาใส่อันนี้ นี่นะครับเพื่อนๆตักใส่ สองครั้งเอง มันเผ็ดนะ มันเหลืออีกเยอะนะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเหลือก็ใส่ตู้เย็นไว้ กินมื้ออื่นได้ พรุ่งนี้ได้ แซ่บสุดๆเลยอ่ะ อร่อยมากๆ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ต่อจากคลิปทำ คลิปผัดคลิปเออ คลิปทำเนาะ ไม่ได้แยกนะคะก็เป็นคลิปต่อกันว่ากินได้จริงๆนะคะ ถ้ากินไม่ได้ไม่ทำนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ